สวัสดีครับพบกับผมดีเจบอยสมศักดิ์ประพัฒน์นะครับกับรายการล้วงลึกหลอกลวงรายการที่ดูแล้วรับรองจะไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทุกวันอังคารนะครับ มิจฉาชีพยังมีกลลวงมาหลอกเหยื่อทุกวันล่าสุดศพช่องผู้เสียหายที่ถูกจับกุมในคดีรถยนต์ผิดกฎหมายซึ่งเธอยังเป็นผู้ต้องสงสัยแต่มิจฉาชีพอาศัยจังหวะนี้แหละครับโทรหาเหยื่ออ้างว่าสามารถวิ่งเต้นกับเจ้าหน้าที่ให้เธอหลุดพ้นคดีได้ ครับและตอนนี้ผมอยู่กับท่านพันตำรวจเอกเอกสิทธิ์ปานศรีธานะครับผู้กำกับการสี่กองบังคับการกองปราบปรามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้กำกับเอกสิทธิ์หรือว่าพี่เอกหรือว่าเพื่อนๆแล้วแต่จะเรียกนะพี่จืดก็ได้ถูกไหมฮะ
จริงก็ได้ครับ ครับ
ผมขอเรียกพี่เอกแล้วกันนะครับ
ครับ
พี่เอกเรื่องของขบวนการที่พยายามจะติดสินบนเจ้าหน้าที่โดยคือเอาไปหลอกนะไปหลอกกับผู้เสียหาย
ครับ
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้มันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรฮะ
ครับก็คือ ช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะครับปีนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ในส่วนของกองปราบเราเนี่ยกองกำกับการหกเนี่ยก็ได้มีการสืบสวนเครือข่าย ค้ารถข้ามชาติเครือข่ายปลอมป้ายทะเบียนแล้วก็ภาษีปลอมนะครับ
ครับ
ก็มีการเปิดปฏิบัติการโดยส่วนที่กำลังกันของตำรวจกองปราบเรานะครับแล้วก็ตำรวจส่วนอื่นใน
อืม
กองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับก็นำกำลังเข้าตรวจค้นเป้าหมายเนี่ยมีทั้งหมด สิบสองจุดนะครับทั่วประเทศก็คือสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานีนะครับสุราษฎร์ธานี นะครับมีการจับกุมผู้ต้องหาได้สิบเอ็ดรายนะครับ
ครับ
มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับที่ลักลอบนำรถโจรกรรมจากมาเลเซีย
อืม
มาในพื้นที่ไทยแล้วก็ส่งต่อไปประเทศอื่นนะครับแล้วก็ยังเป็น
ครับ
กลุ่มเครือข่ายที่มีการทำเอกสารปลอมนะครับพวกป้ายทะเบียนปลอมป้ายภาษีปลอมเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ เมื่อมีการตรวจสอบครับ
ครับ เราจับรถยนต์ตอนนั้นได้ประมาณยี่สิบคัน
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช้การตรวจยึดครับตรวจยึดครับ
ตรวจยึดมาเป็นรถราคาแพงทั้งหมด
ใช่ครับเป็นเป็นรถรถหรูครับก็รถ
อ๋อคือลักลอบเอาเข้ามา
ก็ มีหลายส่วนนะครับที่ที่เราไปตรวจมาเนี่ยก็คือมีทั้งรถที่ลักลอบนำมาจากมาเลเซียแล้วก็บางส่วนก็จะเป็นรถหนีไฟแนนซ์
ครับ อ่า
ในประเทศเราก็มี
ครับครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเราจะไปคุยเพื่อหาต้นตอของรถยนต์ที่ลักลอบเอาเข้ามาจากมาเลเซียมาขายให้คนไทยและบางทีมีปลายทางในเมียนมาเท่าที่ทราบมา เรามาดูก่อนว่าเอ๊ะขบวนการนี้มันสบช่องยังไงเห็นทราบว่าพอเห็นแถลงข่าวปุ๊บมันก็โทรหาเหยื่อเลยใช่ไหมฮะ
ครับก็คือในคดีเดิมนั้นนะครับเราจับกุมผู้ต้องหาเนี่ยสิบเอ็ดราย
ครับ
นะครับก็ยึดของกลาง จำนวนมากนะครับแล้วก็มีรถที่เรายึดมาตรวจสอบเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าคัน
ครับ
นะครับมูลค่าก็ประมาณยี่สิบกว่าล้านนะครับ
ครับ
แล้วปรากฏว่ามีหนึ่งในรถที่ตรวจยึดจากปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยในส่วนของกองกำกับการสี่ของของกองปราบนะครับได้ตรวจยึดจากผู้เสียหายในคดีนี้พอถูกตรวจยึดรถเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหาที่ปรึกษาแล้วก็พยายามจะติดต่อผู้ที่ขายรถให้กับเขา
แต่เดี๋ยวก่อนหมายความว่าเจ้าของรถคันนี้อายี่ห้ออะไรก่อนฮะ
ครับ อ่าเป็นรถเบนซ์สีดำครับซี
แล้ว
แอล เอ ครับ
ผู้เสียหายในคดีนี้ผู้หญิงผู้ชายฮะ
เป็นผู้หญิงครับ
อ่าเท่ากับว่ารถของเธอเนี่ยโดนตรวจยึดพร้อมกับรถอื่นๆรวมแล้วประมาณยี่สิบคัน
ครับ
ถูกไหมฮะในคดีนั้นเธอเป็นผู้ต้องสงสัย
ครับ
เพราะว่าเธอได้รถมาแต่ว่าแผ่นป้ายทะเบียนปลอมป้ายภาษีปลอมด้วยใช่ไหม
ป้ายทะเบียนกับป้ายภาษีเนี่ยเรา อยู่ระหว่างส่งตรวจสอบก่อนแล้วกันครับ
อ่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่จู่ๆพอท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเอามาแถลงข่าว
ครับ
มิจฉาชีพโทรไปหาเธอ
ครับ
บอกเธอว่าไง
กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยก็มีการบอกว่าตัวเขาเนี่ย รู้จักกับผู้ผู้มีอำนาจนะครับเป็นเป็นเจ้านายเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถ
ครับ หมายถึงตำรวจไหม
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นตำรวจ
ครับ
ก็ก็บอกว่าเป็นผู้มีอำนาจซึ่งสามารถที่จะช่วยเคลียร์
อืม
นะครับแล้วก็สามารถติดต่อขอรับรถคืนได้นะครับก็มีการเจรจาแล้วก็เริ่มมีการสร้างความน่าเชื่อถือโดยมีการส่งข้อมูลอะไรต่างๆพวกนี้เกี่ยวกับรถที่ที่คันที่ถูกตรวจยึดไปไปให้
อ่า คันของเธอ
ครับใช่ครับ
คันของเธอถูกไหมฮะ
ครับซึ่งจริงๆก็เป็นเป็นภาพที่ที่อยู่ในภาพข่าวอยู่แล้วนะครับ
อ่าก็ไปเก็บภาพเหล่านั้นมา
ครับ
อ้าวแล้วตัวผู้ต้องหาชื่ออะไร
ขอใช้ชื่อแฝงแล้วกันครับก็คือมีนายปาล์มและนายโอครับ
อ่ะ นายปากับนายโอ
ครับ
ใครเป็นคนดิวหรือว่าติดต่อไปยังผู้เสียหาย
ครั้งแรกจะเป็นนายปาล์ม
นายปาล์มโทรไป
โทรไปก่อนครับ
อืม
ก็คือวันที่แถลงข่าวตอนค่ำวันนั้นเลย
ไม่พ้นยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรไปเลย
โทรโทรไปเลยครับ
โทรไปขออภัยโทรไปหาเธอบอกกับเธอว่า
ก็ก็บอกกับเธอว่าเหมือนกับว่าเออ
จะช่วยได้
เหมือนกับเขาเนี่ยจะวิ่งเต้นคดีนี้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าตัวผู้เสียหายเนี่ย สนใจอยากจะให้เขาช่วยด้วยเนี่ยเขาก็จะ ช่วยติดต่อไม่ได้คราวเดียวกันเลย
เอาแล้วเสนออะไรให้เธอเสนอข้อแลกเปลี่ยนอะไรยังไงมีเงื่อนไขไหมฮะ
เอ่อก็ก็มีเงื่อนไขโดยในครั้งแรกในการเจรจากันเนี่ยก็มีการเรียกร้องเงินจากเธอหนึ่งล้านบาท
เป็นค่าอะไร
อ่าเป็นค่าวิ่งเต้นค่าเคลียร์แล้วก็ในการเอารถคืน
ไปจ่ายผู้ใหญ่อย่างที่อ้างไว้
ครับเพื่อไปเคลียร์กับ
อ๋อ แล้วเธอซักไหมผู้เสียหายเจ้าของรถซักไหมว่าผู้ใหญ่เนี่ยตำรวจไหมหรือว่าเป็นข้าราชการส่วนไหนยังไง
ตำรวจกองปราบ ที่ผู้เสียหายให้ข้อมูลกับเราเนี่ยก็คือสร้างตัวละครขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่อยากเปิดเผยตัว
อืม อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยก็เป็นคนที่มีอิทธิพลด้วยมีอำนาจด้วยก็คือ
ครับ
ไม่ต้องกลัวเราไม่โกงคุณหรอกอะไรเงี้ยก็ขอให้คุณไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเชื่อใจกันก็ต้องต้องมั่นใจกันอะไรลักษณะนี้ครับ
อ่า อืม ตอนตอนแรกโทรไปคุยแล้วหลังจากคุยเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างเจรจาต่อรองมีการส่งหลักฐานส่งกันทางไหนฮะ
โทรศัพท์คุยจากนั้นก็จะมีการใช้แชทไลน์คุยกัน
อ๋อ
ครับ
ที่ว่าเอาภาพจากข่าวเนี่ยนะส่งมาให้กับผู้เสียหายดู
ครับก็ ครับก็ก็มีการส่งข้อมูลอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
อืม อ่าอ่ะคุยอยู่นานแค่ไหนจนผู้เสียหายเนี่ยตกหลุมพราง
จากทุ่มหนึ่งแล้วก็ห้าทุ่มผู้เสียหายก็โอนเงินเลย
วันแถลงข่าวผู้เสียหาย รับสายจากมิจฉาชีพโทรตอนหนึ่งทุ่ม
ครับ
พอห้าทุ่มโอนเงินเท่าไหร่ครับก้อนแรก
ครับ ตกลงกันไว้หนึ่งแสนบาทครับ
มัดจำ
มัดจำว่าตกลง
อ่ะแล้วอีกเก้าแสนล่ะ
อีกเก้าแสนเนี่ยตัวกลุ่มคนร้ายเนี่ยเขาบอกว่าให้นำมามอบเมื่อถึงจุดตอนที่นัดหมายกันอีกทีหนึ่งครับ
อื ม ก็คือตอนนี้มีการโอนเงินและ
ครับ
ค้างไว้ที่ เก้าแสน บาท
ครับ
อ่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมฮะสรุปตรงนี้นิดนึงนะครับคดีนี้เนี่ยเดิมทีเจ้าของรถเบนซ์รุ่นอะไรนะ
อ่า ซี แอล เอ ครับ
ซี แอล เอเธอซื้อเท่าไหร่นะ
ครับ เอ่อตอนนั้นที่ให้ข้อมูลประมาณ ห้าแสนบาท
ห้าแสนบาทราคาตลาดเท่าไหร่
ครับ ก็เป็นหลักล้านครับ
เห็นบอกว่าสองล้านบวก
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เพราะว่ามันเกิดข้อสงสัยว่าเอาแล้วจู่ๆรถแค่สี่แสนแต่มายอมจ่ายเงินนอกระบบอีกหนึ่งล้านเพื่อวิ่งเต้นเอารถออกมา
ครับ ครับ
แล้วรถมันเท่าไหร่กันแน่ก็คือสองล้านบวกถูกไหมครับ
สองล้านบวกครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคุณผู้ชมนะมาดูว่าเรื่องนี้สุดท้ายเนี่ยมันจะจบอย่างไรและที่สำคัญจะขยายผลว่าเอ๊ะแล้วรถยนต์เหล่านี้เนี่ยยี่สิบคันที่ยึดมาเนี่ยมันเป็นรถที่มาจากมาเลเซีย ผมเคยทำข่าวแบบนี้มาเมื่อห้าปีที่แล้วนะทุกวันนี้ยังมีอีกเหรอยังไม่จับไม่หมดใช่ไหมเอาพักสักครู่ครับบอยแล้วก็อยู่กับท่านผู้กำกับเอกนะครับ ช่วยแล้วเราจบกันที่ว่ามีการโอนเงิน หนึ่งแสน บาทเป็นค่ามัดจำให้กับตัวมิจฉาชีพแล้ว
ครับ
แล้วยังไงต่ออ่ะคุยกันหนึ่งทุ่มห้าทุ่มโอนเงิน
ห้าทุ่มโอนเงินครับ
แล้วความแตกตอนไหนครับ
เอ่อก็คือ เนื่องจากนี่เรื่องของการโอนงวดแรกหนึ่งแสนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นมีส่วนจากที่ผู้เสียหายเนี่ยเขามีเงินสดณตอนนั้นแค่แสนเดียวด้วย
อยู่ในบัญชีพร้อมโอน
ครับ พร้อมโอนหนึ่งแสนเขาก็ก็เลยมีโอนให้กับผู้ต้องหากลุ่มคนร้ายเพียงแค่หนึ่งแสนบาท
ครับ อืม
ก็ตัวคนร้ายเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่านัดหมายว่าเออให้เอามาให้อีกรอบนึงในภายหลัง ครับแล้วก็พออยู่นานไปเนี่ยตัวผู้เสียหายเนี่ยก็ก็เริ่มสงสัยในในตัวพฤติกรรมของผู้ต้องหาเพราะว่าตัวตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะพยายามบอกว่าเขาเนี่ย เป็นผู้มีอิทธิพลรู้ว่า สามารถเข้าถึงข้อมูลได้หลายๆอย่างจะมาตามหาเขายังไงก็ตามไม่เจอเหมือนเขามีอิทธิพลมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำไมคุยกันดีๆ
ครับ
เหมือนกับฝ่ายผู้เสียหายจะถือไพ่เหนือกว่าเพราะว่าจะตกลงไม่ตกลงจะโอนเงินให้หรือเปล่าก็ก็ยังคิดอยู่แต่พอโอนเงินไปฝ่ายนู้นกลับมากลายเป็นฝ่ายที่ถือถือไพ่เหนือกว่า
ครับ ครับ
เอ้าแล้วยังไงอ่ะผู้เสียหายก็ตกใจสิอย่างนี้
อ่า ผู้เสียหายก็ก็ตกใจครับก็ตอนหลังผู้เสียหายก็ก็เลยเริ่มกลัวเขาก็เลยพยายามจะขอเงินคืน
อืม
ทางกลุ่มผู้ต้องหาก็พยายามบ่ายเบี่ยงไม่คืนพอจะนัดมาเจอกันก็ไม่มาเจออะไรอย่างเงี้ยครับผู้เสียหายก็เลย คิดว่าน่าจะถูกหลอกก็เลยลองถาม มาที่กองปราบปราม
เจ้าของคดี
ครับ
ถามว่า
ชุดทั้งชุดตรวจยึดแล้วก็ชุดของพนักงานสอบสวนของกองกำกับการหก
คำถามคือ
ครับ ก็คือว่าเหมือนกับว่าเคลียร์คดีไปแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อเหรออุ้ยตำรวจที่ตำรวจที่รับสายไม่ไม่ตาพองตกใจเหรอ
ครับ ก็ ครับพวกผมก็ก็งงครับก็เลยถามรายละเอียดจากผู้เสียหายก็ก็พอทราบเรื่องก็เลยจัดชุดสืบสวนกับพนักงานสอบสวนเข้าไปซักถามแล้วก็สอบปากคำครับก็เลยได้ข้อมูลจากผู้เสียหายมาแล้วก็ผู้เสียหายก็ร้องทุกข์ดำเนินคดีครับ
อืมสุดท้ายไปจับได้ที่ไหน
ทั้งสองคนนี้ก็คือจับได้ในพื้นที่กรุงเทพทั้งทั้งสองคนเลยครับ
เห็นบอกว่าคนหนึ่งแถวแถวสายไหม
ครับ
ในปราม
ครับในปาล์มครับ
ถูกไหมส่วนไอ้โอนามแฝงอีกคนหนึ่งจับที่ลาดพร้าว
อ่าและลาดพร้าวใช่ครับ
สองคนที่แบ่งหน้าที่กันทำหน้าที่ยังไงอะผู้กำกับ
ก็คือปาล์มเนี่ยจะเป็นคนแรกที่ที่เข้าไปคุยกับผู้เสียหายก่อนนะครับ
อ่า
ก็คือมีการโทรคุย
ปาล์มไปตกเหยื่อ
ตกเหยื่อก่อนแล้วก็
ครับให้ข้อมูล
พอพอเริ่มคุยกับผู้เสียหายไปสักช่วงหนึ่งเนี่ยก็ จะเริ่มให้โอเข้ามาคุยต่อ
โอ้ทำหน้าที่อะไรกล่อมต่อเหรอ
ก็คือเขาจะใช้การประชุมสายผ่านไลน์ผ่านแชทไลน์สามคนครับปาล์มก็จะมีหน้าที่คอยพูดแนะนำแล้วก็โอก็จะมีเหมือนช่วยเสริม
สามคน
ช่วยชักจูงช่วยอะไรครับ
อ๋อ ไม่มีตำรวจอยู่เบื้องหลัง ไม่มีตำรวจที่
ไม่มีครับ
ส่งซิกให้มิจฉาชีพสองคนนี้ไปวิ่งเต้นจริงใช่ไหม
อ๋อไม่มีครับก็คือในครั้งแรกเนี่ยพอเราทราบข่าวเนี่ยเราก็สืบสวนในทางลับนะครับก็รายงานให้ผู้บัญชาทราบตั้งแต่แรกโดยตลอดผู้บัญชาก็ ของสอบสวนกลางทั้งของกองปราบก็
อืม
ก็สั่งการมาว่าก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายทุกคนนะครับ
อืม อืม
ก็เราก็ได้สืบสวน จนจับตัวได้ซักถามเขาเขาก็ยืนยันว่าไม่มีตำรวจเกี่ยว
อืม
นะครับแล้วก็จากข้อมูลของการสืบสวนก็ไม่พบว่าไม่มีตำรวจนายใดเข้าไปเกี่ยวข้องในการเรียก
ครับ
เงินจากผู้เสียหายในคดีนี้ครับ
อ่าอ้าวแต่ว่าในคดีนี้อ่ะผู้เสียหายไม่ใช่ว่าแค่ผู้หญิงคนนี้ท่านเดียวตอนที่ตรวจยึดแล้วก็แถลงข่าวเมื่อปลายเดือนตุลาคมมีรถประมาณยี่สิบคัน
ครับ
ผู้เสียหายประมาณยี่สิบคน
ผู้ที่ถูกตรวจยึดรถรายอื่นเนี่ยยังไม่มี
อ่า
ข้อมูลว่าว่าเขามีการวิ่งเต้นหรือเปล่านะครับ
ทำไมเขาถึงเจาะจงไปหาผู้เสียหายรายนี้
เนื่องจากในวันที่ตรวจยึดเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง
อืม
เขาก็จะมีความอาจจะมีความกลัวเรื่องถูกดำเนินคดีการตรวจยึดรถอะไรต่างๆ
เอาแล้วผู้เสียหายคนอื่นไม่ใช่ผู้หญิงเลยเหรอครับอีกต้องยี่สิบคนยี่สิบคันอ่ะ
เขา อ่าก็ก็มีครับก็ ก็ก็มีเหมือนกันแหละครับแต่แต่เขา
ผมว่ามันต้องมีตัวเชื่อมมากกว่านี้ไหม
แต่เขาเนี่ยก็คือเขาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะติดต่อกลับไปหาคนที่ขายรถให้เขาส่งภาพถ่ายพวกบันทึกตรวจยึดไปว่าเอ้ยเราถูกยึดรถอย่างเงี้ยเราควรจะต้องทำยังไงแล้วรถคุณมีปัญหาเหรออะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วเอาเบอร์จากไหนผมสงสัยมากคือมันดูมันดูมันง่ายดายในการที่เห็นภาพแถลงข่าวรถตรงเยอะแยะเจาะจงไปหาผู้เสียหายท่านนี้เอาเบอร์มาจากไหน
ข้อมูลพวก ข้อข้อมูลตัวนี้เนี่ยก็ก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ก็คือในส่วนของผู้เสียหายเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ
อืม
สืบหาที่มาของรถว่าทำไมถึงต้องถูกตำรวจยึดเขาก็ซื้อมาจ่ายเงินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลย ข้อมูลพวกนี้มันก็เลยไปอยู่ในกลุ่มของผู้ที่ค้าขายรถพวกนี้ ซึ่งตัวกลุ่มของผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มที่ขายรถคันนี้ด้วยเออ
แสดงว่ารถคันนี้มันก็ไม่ได้สีขาวมาแต่แรกไม่งั้นไม่มีข้อมูลไปอยู่ในกลุ่มปิดที่ซื้อขายรถไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรอก
ใช่ใช่ครับ
มิจฉาชีพสองคนนี้ที่โดนจับเนี่ยไม่ว่าจะโอหรือจะปาล์มเนี่ยก็เห็นว่ารถคันนี้เกม เพราะถูกตำรวจจับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จึงไปสาวในกลุ่มปิดว่ารถเนี่ย
ครับ
ใครซื้อไปใครครอบครอง
ครับ ครับ
แล้วก็หาเบอร์แล้วก็เจาะจงโทรไป
ครับใช่ครับถูกครับ
ถูกไหมฮะ โอ้ นี่ยังไม่รวมถึงขบวนการอ่ะแล้วป้ายภาษีกับป้ายทะเบียนที่ติดหน้ารถเนี่ย
อ่าคือ
เป็นขบวนการเดียวกันไหมที่ทำปลอมเนี่ย
คือคือกลุ่มนี้นะครับต้องต้องเรียนว่าส่วนใหญ่รถรถพวกนี้จะมีอยู่สองส่วนนะครับอ่าจะมีจะมีกลุ่มที่ก่อเหตุอ่ะมันจะมีอยู่ขบวนการที่มันจะแบ่งกันก็คือมีตั้งแต่ผู้ขาย
อืม ครับ
นายหน้าครับผู้ซื้อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลุ่มมิจฉาชีพที่มาหลอกผู้เสียหายผู้หญิงคนนี้
ครับ
มีอยู่กลุ่มเดียวกับกลุ่มที่ทำป้ายปลอมด้วยไหม
เอ่อต้องต้องต้องเรียนแยกอย่างนี้ครับว่า ในในกลุ่มขบวนการค้ารถผิดกฎหมายนะครับมันจะมีคือกลุ่มของผู้ขายนายหน้าผู้ซื้อแล้วก็พวกที่ปลอมเอกสารเพื่อใช้ตบตาเจ้าหน้าที่
อืม อ๋อ
ซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาจะมีเครือข่ายที่ เชื่อมโยงกัน
อืม
นะครับอย่างเช่นมีรถคันนี้จะมาขายมีใครจะเอาไปขายได้บ้างพวกกลุ่มนายหน้าก็จะมาโอเคเจรจากันคันนี้
อ่า พวกคนสีเทา
พวกคนสีเทาก็เอ้ยคันนี้ฉันหาลูกค้าได้ฉันก็เอาไปขาย
พวกคนสีเทาอีกกลุ่มหนึ่งคือหาเอกสารปลอมให้
ใช่ครับก็
คือ support กัน
support กันพวกนี้เขาจะ support กันฉะนั้นเขาจะเข้าถึงกันหมดครับ
อืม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 
ครับเขาก็จะเป็นเครือข่ายที่คุ้นเคยรู้จักกัน
โอ้นะฮะถึงว่ามันเป็นกลุ่มปิดตอนนี้ทลายไปหรือยัง
ครับ ก็เอ่อก็ได้ไปส่วนหนึ่งครับเพราะว่าตำรวจเราก็พยายามจับกุมเรื่อยๆครับเนื่องจากกลุ่มนี้เขาก็
ครับครับ
หาวิธีการที่จะปิดบังตัวเอง
อืมอืมอืม
มาตลอดครับ ผม
อ่ะผมถามอีกคำถามเดียวรถมาจากมาเลเข้าตรงไหนแล้วผ่านประเทศไทยไปออกด่านตรงไหนไปเมียนมา
โอ้โหมันมันออกได้ทั่วหมดทั้งช่องทางธรรมชาติครับ
ใช่ไหมแต่มันไปเป็นคันๆถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้แยกชิ้นส่วนแล้วไปประกอบที่ปลายทางไม่ใช่
ไม่ไม่ได้แยกครับ ไม่ไม่ใช่ครับไปไปทั้งคันเลยครับ
โอ้ คืออย่างที่บอกอะทำข่าวนี้มาตั้งแต่ยุคผบในอดีตอะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่จะมีทลายหรือว่าปฏิบัติการเพิ่มเติมเร็ววันนี้ไหมฮะ
เอ่ออันนี้ขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ฮะ
<laughs> เดี๋ยวจะมีคนไหวตัวได้นะครับ
ครับครับครับแต่ผมสงสัยนะอ่ะสุดท้ายคุณผู้ฟังแล้วเจ้าของรถที่เป็นผู้หญิงสุดท้ายเธอต้องโดนดำเนินคดีไหมในเมื่อรถเธอซื้อถูกกว่าราคาจริงซื้อแค่สี่แสนเธอมีความพยายามที่จะ วิ่งเต้นติดสินบนแม้จะถูกหลอกก็ตามแต่เธอก็ก็รู้อยู่ว่าเขาจะไปจ่ายเพื่อเคลียร์เจ้าหน้าที่กับสามรถเธอก็ติดแผ่นป้ายปลอมมาแต่แรก เออตรงนี้จะมีความผิดไหม
ต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับก็คือในส่วนของ ตัวเจ้าของรถคันที่ที่เราตรวจยึดมาและตกเป็นผู้เสียหายในคดีนี้เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยในการสอบสวนเนี่ยก็คือของเราเนี่ยก็ยังพบหลักฐานว่าเบื้องต้นเป็นการถูกหลอกก่อนแล้วกัน
ใครหลอกเขา
นะครับ ก็คือถูกถูกผู้ต้องหาคือในปางกับในโอหลอกหลอกเอาเงินก่อนนะครับเฉพาะเคสของเรานะครับ
เฉพาะเคสที่หลอกเอาเงินอืม
ในส่วนที่การใช้รถของเขาเนี่ย
อืม
จะเป็นป้ายปลอมหรืออะไรเงี้ยก็อยู่ในส่วนของการสอบสวนแล้วก็การตรวจพิสูจน์ในส่วนของรถและป้ายทะเบียนซึ่งซึ่งกองกำกับการหกเนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่ครับ
ครับครับ อืมอ่ะแล้วพฤติการของนายโอกับนายปาล์ม ทำแบบนี้โดนข้อหาอะไรไปฮะแล้วตอนนี้ส่งฟ้องเรียบร้อย
ก็อยู่ระหว่างสอบสวนอยู่ครับก็อยู่ในช่วงของการ
อืม
เก็บหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่ไม่ได้ให้ประกันครับ
ให้ประกันไปไหมฮะ แจ้งข้อหาอะไรไปฮะ
เป็นเป็นเรื่องของเรียกรับสินบนนะครับเป็นเรื่องเรียกสินบนไป
โอ้ อัตราโทษน่าจะแรงพอสมควรนะฮะ
แรงพอสมควรครับพอดี
โอ้โอ้โอ้เอาเอาละฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาช่วงสุดท้ายของล้วงลึกหลอกลวงเดี๋ยวให้ทางผู้กำกับเอกเตือนภัยกันนิดนึงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ทางท่านผู้กำกับเตือนภัยกันนิดนึงนะฮะสำหรับประชาชนที่จะซื้อรถว่าซื้ออย่างไรไม่ให้ตกเป็นเหยื่อทั้งรถปลอมหรือว่ามิจฉาชีพมาหลอกแอบอ้างว่ารถที่เราซื้อมาพอเป็นคดีขึ้นมาแล้วสามารถวิ่งเต้นจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือให้หลุดพ้นคดีได้เชิญฮะ
ครับก็ ในการซื้อรถเนี่ยที่จริง เราก็สามารถซื้อขายได้ปกติตามตามปกติอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้อยากให้ทางประชาพี่น้องประชาชนเนี่ยสังเกตว่าบางทีราคารถเนี่ย ที่มีการขายมาเนี่ยที่เราหรือที่เราจะไปซื้อเนี่ยมันราคาถูกกว่าท้องตลาด
อืม
จนผิดสังเกต
ครับ
ก็อาจเสี่ยงที่จะถูกหลอกได้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยบางคนก็อยากได้รถราคาถูกมาใช้ก็หาซื้อของที่ ผิดกฎหมายมาใช้งานเนี่ยซึ่งก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีได้นะครับ
โอ้
ส่วนประชาชนที่ซื้อรถมาเนี่ยเมื่อเมื่อรับรถมาแล้วเนี่ยก็อยากให้ตรวจสอบเรื่องของเอกสาร นะครับอย่างเช่นเรื่องของเอกสารที่มากับรถถูกต้องหรือเปล่า เลขตัวถังรถตรงกันหรือไม่เลขเครื่องยนต์นะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆก็สามารถตรวจสอบได้จากเอกสารที่แนบมากับตัวรถนะครับ
มันมีช่องทางไหมสมมุติเอาหมายเลขเครื่องยนต์หรือว่าแผ่นป้ายทะเบียนไปกรอกเพื่อจะดูว่ามันตรงกันไหมมันเป็นรถที่ ถูกต้องไม่ผิดกฎหมายนะ
คือคือถ้าถ้าแนะนำจริงเนี่ยอาจจะไปขอประสานที่ขนส่งก็ได้ครับเพราะโดยปกติเนี่ยเวลาเราซื้อรถเนี่ยจะต้องมีการโอนทางทะเบียน
อืม ครับ
นะครับฉะนั้นก็คือผู้ขายเนี่ยเขาก็จะต้องมีทะเบียนอะไรมาให้เรา นะครับต้องมีข้อมูลทะเบียนข้อมูลเกี่ยวกับรถมาให้เรา
อืม ครับครับ
ซึ่งสามารถเข้าไปที่สำนักงานขนส่งเพื่อเพื่อขอตรวจสอบได้นะครับ
เห็นท่านพลตำรวจโทจิรภพท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางบอกว่าเดี๋ยวทางสอบสวนกลางเนี่ยจะใช้ระบบฐานข้อมูลซึ่งขนาดใหญ่เลย
ครับ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมฮะในการตรวจสอบเฝ้าระวังกรณีรถที่ถูกสวมทะเบียนเพื่อประชาชนเนี่ย
ครับ
สามารถตรวจสอบได้เอง ซึ่งจะเอามาใช้ในอนาคตจริงๆ
ครับ ครับก็ก็อยู่ระหว่างพัฒนาครับ
โอ้จะปลอดภัยนะฮะ ถ้าทำได้อย่างนี้นะฮะถือว่าใครจะซื้อรถเข้าไปกรอกข้อมูลดูก่อนเลย
ครับ
ว่า ตัวเลขมันถูกต้องไหมตัวถังแผ่นป้ายทะเบียน
อาจจะเป็นเลขที่สุ่มเสี่ยงใช่ครับ
อ่านะครับอ่าวันนี้ขอบคุณนะฮะท่านผู้กำกับการสี่กองปราบปรามนะฮะวันนี้ผู้กำกับเอกขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เราลากันเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ